สวัสดีค่ะพรตัดสินใจพรว่า สบู่ก้อนละ สี่ร้อยแปดสิบ นะ ซื้อมาใช้ได้ยังไงใช่ไหมคะ นี่ในราคาสมาชิกนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ แต่ว่าถ้าเป็นราคาจริงก้อนละ หกร้อย บาทนะคะ แต่ว่าสบู่เป็นสบู่น้ำนมม้านะคะ สูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มันจะเป็นระบบพิโก้นะคะ คือเล็กกว่าระบบนาโนอีกนะคะ สบู่สูตรนี้ ชั้นของหนังกำพร้ากับหนังแท้นะคะ ตรงที่ ฝ้าของเรามันอยู่นะคะ มันจะไปทำความสะอาดตรงที่จุดนั้นนะคะ จุดที่มันลึกๆนะคะ และทีนี้พรจะบอกว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าสบู่ก้อนละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทแพงในการซื้อครั้งหนึ่งอ่ะ คุณจะคิดว่ามันแพงใช่ไหมคะ แต่ว่าพรจะมีโจทย์ให้คุณ สี่ร้อยแปดสิบ บาท สี่ร้อยแปดสิบ บาท เพราะว่าสบู่ใช้ได้ สามสิบ วัน เอานี้สมมติว่าเราคำนวณไป สามสิบ วันใช่ไหมคะ สามสิบ วัน เอาไปหาร สี่ร้อยละสิบหก บาทเองนะคะ สิบหก บาท คุณถูกกว่าน้ำแก้วหนึ่งที่คุณซื้อที่ซื้อมากินที่เราซื้อแบบว่า มันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายเรามากมายเลยนะคะ น้ำหวานที่เรากินตามที่เขาขายทั่วไป สิบหก บาท ล้างเช้าเย็นใช่ไหมคะ หรือบางคนล้างเช้าเย็นแล้ว เช้าเย็นบาทเองนะคะ แปดคูณสองเท่ากับ สิบหก ใช่ไหมคะ แล้วเวลารู้ไหมคะ เวลาพรล้างหน้าพรจะไม่ล้างแค่ครั้งเดียวนะคะ คือครั้งแรกพรจะล้างแล้วพรกลัวไม่สะอาด พรก็จะล้างสองครั้งนะคะ คือล้างไปก่อนครั้งนึง แล้วครั้งที่สองก็มาล้างอีก คือครั้งแรกพรจะล้างให้แบบว่าพวกขี้ฝุ่นหรืออะไรที่มันเกาะอยู่ตามหน้าของเรานะคะ แล้วพรก็จะล้างออกไปทิ้งไว้นาน คือเราจะใช้แค่ฟองโฟมล้างพวกฝุ่นออกไปใช่ไหมคะ พอครั้งที่สองเราถึงจะทิ้ง ฟองโฟมไว้กับที่หน้าของเราประมาณ ห้านาทีนะคะ แล้วแต่ที่เรามีเวลาหรือไม่ก็ สองสาม นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ พรจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไปคิดอย่างนั้นอ่ะ คุณจะไม่กล้าซื้อสินค้ามาใช้นะคะ คุณจะถือว่ามันแพง แต่ถ้าคุณคิดอย่างพรนะคะ คุณจะกล้าซื้อมา เพราะว่าเออ มันก็ไม่ได้ต่างจากสิ่งที่คุณทำในชีวิตประจำวันของคุณเลยนะคะ คือ คุณก็ไปซื้อขนม ยี่สิบ บาท ซื้อ อะไรที่มันมากินแค่ สิบ กว่าบาท สิบหก บาท ยี่สิบ บาทในต่อครั้งที่เราจ่ายไปนะคะ คุณจะคิดว่ามันไม่แพง เพราะคุณคิดว่าคุณเอาใช้แบบนั้นแล้วก็ทิ้งๆไป แต่สบู่ในการที่เราเสียเงินลงทุนไปครั้งแรกนะคะ แล้วมันใช้ได้ สามสิบ วัน หรือบางครั้งอาจจะมากกว่านั้นด้วย ราคาหารต่อหน่วยต่อวันมันก็จะถูกลงนะคะ นี่คือสิ่งที่พรจะมาให้เก็บความรู้ว่า มันไม่แพงหรอกค่ะ สิ่งที่คุณซื้อสิ่งที่ดีๆให้กับผิวของคุณ แล้วก็มันเห็นผลมันตอบโจทย์ ดีกว่าที่คุณไปซื้อสบู่ตามทั่วไปแล้วคุณ ได้ผลกลับมาไม่ดีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ พรเชื่อว่าคุณลองเอาไปคิดดูนะคะ คุณลองเอาไปคำนวณดูแล้วคุณจะคิดว่าอ๋อมันก็ใช่จริงๆ คือเราใช้ชีวิตตามแบบประจำวันของเรา แต่ว่าผลลัพธ์กับคุณค่าที่เราได้มันแตกต่างกันค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย